งานสังเคราะห์ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่ารัฐบาลทหารพม่ายังคงอยู่ได้ถึงแม้ว่า สหรัฐอเมริกานะครับคนในประเทศจะชุมนุมประท้วงอย่างไรก็ตามจะมีการคว่ำบาตรอย่างไรก็ตามเพราะที่ผ่านมามีการคว่ำบาตรในประเทศพม่านั้นหลายต่อหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นการคว่ำบาตรองซานซูจีไม่ว่าจะเป็นคว่ำบาตรทหารนะครับบริษัทต่างๆของทหารคือสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหภาพยุโรปคว่ำแล้วคว่ำอีกคว่ำแล้วคว่ำจนไม่มีอะไรจะคว่ำแหละ นะครับไม่ต่างจากเกาหลีเหนือนะครับนั่นหมายความว่าอย่างไรความสัมพันธ์ระหว่างสหภาพยุโรปนะครับกับพม่านั้นคนไปด้วยความยากลำบากฮะ ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเกิดขึ้นเพราะอะไรเกิดขึ้นเพราะการแทรกแซงกิจการภายใน นะครับของสหภาพยุโรปฮะที่เข้าแทรกแซงกิจการภายในโดยอ้างเรื่องของเดโมแครซีอ้างเรื่องของประชาธิปไตย สวัสดีครับพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ นะครับคงหนีไม่พ้นประเด็นเรื่องสถานการณ์ของโลกนะครับที่กำลังวุ่นวายรวมทั้งสถานการณ์โควิด สิบเก้า มาเริ่มต้นที่สภาวะเศรษฐกิจกันก่อนฮะ ในเชิงปรากฏการณ์ราคาน้ำมัน นะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาพุ่งแรง ทองคำนั้นก็ปิดร่วงอย่างหนักนะครับจากแนวโน้มในแง่บวกของแพ็กเกจเยียวยาโควิด สิบเก้า ราคาน้ำมันปรับขึ้นกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับในวันอังคารแตะระดับสูงสุดในรอบ สิบสอง เดือนหลังจากผู้ผู้ ผลิตนะครับรักษา กำลังผลิตตามกรอบที่สัญญาไว้ส่วน Wall Street ปิดบวกแนวโน้มความคืบหน้าของแพ็กเกจเยียวยา ผลตรวจโควิด สิบเก้า ในสภาคองเกรสปัจจุบันฉุดทองคำตอนนี้ก็ปรากฏว่าดิ่งลง นะครับในขณะที่เรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็รวยกันอื้อซ่าเลย นะครับคาดปีนี้ไฟเซอร์นะโกจะโกยเงิน หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านนะครับดอลลาร์สหรัฐจากการขายวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับยอดขายวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่พัฒนาโดยไฟเซอร์และ ไบโอเอ็นเทค นะครับจะแตะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สี่จุดสี่ แสนล้านบาทนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และอาจจะมากกว่านี้หากไฟเซอร์คว้า สัญญาจัดหาวัคซีนได้เพิ่มเติมจากการเปิดเผยของไฟเซอร์ นะครับนั่นหมายความว่า ฝรั่งรวยขึ้น นะครับแล้วก็เกิดปรากฏการณ์ในอินเดียฮะปรากฏว่าหมอช่วยนะครับเผลอหยอดแอลกอฮอล์ล้างมือใส่ปากเด็กแทนวัคซีน โปลิโอ นะครับเด็กอินเดียอายุไม่ถึงสองขวบอย่างน้อยสิบสองคน ถูกหามส่งโรงพยาบาลในรัฐ มหาราชนะนะครับหลังแพทย์เผลอหยิบแอลกอฮอล์ล้างมือมาหยอดใส่ปากแทนที่จะเป็นวัคซีน ป้องกันโรคโปลิโออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับเป็นเกิดจากความละเลยนะครับที่ศูนย์การแพทย์แห่งหนึ่ง นะครับในเมืองยาวัตมานนะครับระหว่างที่เจ้าหน้าที่นำวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับอขอไปฮะ ป้องกันโรคโปลิโอฉีดให้แก่เด็กๆในชุมชน ศรีกฤษณะนะครับปัจจัยเจ้าที่อาวุโสจากสภาเขตยาวัดบานเปิดเผยว่าเรื่องมาแดงเมื่อเด็กคนหนึ่งบ่นบอกว่ารู้สึกไม่สบายแล้วก็อาเจียนออกมาคราวนี้ก็มากันเยอะแยะเลยนะครับก็เรื่องทุกอย่างก็ปรากฏขึ้น ในขณะที่นักวิ นักวิทยาศาสตร์รับรองวัคซีนโควิด สิบเก้า สปุกนิก ไฟว์ นะครับของรัสเซียมีประสิทธิภาพสูงถึงร้อยละ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นักวิทยาศาสตร์ไฟเขียววัคซีนสปุกนิกนะครับของรัสเซียนะครับ ระบุมีประสิทธิภาพต่อสู้กับโควิดเกือบ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับบนพื้นฐานของการทดลองกลุ่มใหญ่ที่ผ่านการทบทวนโดยคุณวุฒิผู้ทรงคุณวุฒิและ การเปิดเผยของใน The Lancet วารสารทางการแพทย์ ระหว่างประเทศนะซึ่งวัคซีนก็ฉีดต้นๆเลยนะฮะวัคซีนของรัสเซียวัคซีนของ จีนซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะก็ไม่มีการเข้าทำการทดลองในเฟสที่สี่ซึ่งมีการทดลองในคนหมู่มากตอนนี้ก็รับรองได้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับก็ประสบความสำเร็จหลังจากที่วลาดิเมียร์ปูตินแล้วก็ลูกสาวนั้นทำการฉีดวัคซีนชนิดนี้เป็นการนำเสนอต่อสาธารณชนนะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นไปก่อนหน้านี้ในขณะที่สื่อนอกมีการรายงานว่าจอห์นสันแอนด์จอห์นสันขออออย.จดทะเบียนในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเทียบชั้นโควิด สิบเก้า จอห์นสันใช้คุมโรคระบาดได้ดี นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับได้มีการรายงานว่าบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับล่าสุดได้ยื่นขอจดทะเบียนวัคซีนโควิด สิบเก้า กับผู้กำกับยาในไทยนะครับหลังเปิดตัวฮือฮาโดสเดียวสามารถใช้รักษาได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับเคสคนป่วยหนักนะครับสนนราคาเริ่มต้นก็สิบดอลลาร์สหรัฐเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ นะครับไทยยอดติดเชื้อรายวันเพิ่มขึ้นอีกสองรายและพบเคสผู้ป่วยโควิด สิบเก้า น้อยที่สุดในโลก เป็นทารกคนแรกนะครับคลอดแค่ยี่สิบหกวัน รอยเตอร์รายงานว่าแหล่งข่าวระดับสูงจากรัฐบาลของไทย เปิดเผยกับรอยเตอร์นะครับว่าจอห์นสันแอนด์จอห์นสันได้ยื่นขอจดทะเบียนวัคซีนโควิด สิบเก้า กับองค์การอาหารและยาหรืออย.กลายเป็นผู้ผลิตวัคซีนรายที่สามที่ทำการยื่นขอหลังบริษัทยาจีนซิโนแวคและก็ไบโอนเทคและบริษัทเอสตราเซเนกาของอังกฤษนะครับมาทำการขออนุญาตนะครับซึ่งปีที่ผ่านมาไทยได้อนุญาตวัคซีนเอสตราเซเนกาสำหรับการใช้ฉุกเฉินไปเรียบร้อยแล้ว พบว่าบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับได้รับกระบวนการขอจดทะเบียนสำหรับวัคซีนมาตั้งแต่เดือนมกราคมแต่เงื่อนเวลาอนุมัติขึ้นอยู่กับ บริษัทยาที่ได้ยื่นเอกสารตามจำนวนที่กำหนดไว้นะครับ อย.นะครับนายแพทย์สุรโชค ต่างวิวัฒน์รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาได้ชี้แบบนั้น นะครับซึ่งก็ตอนนี้ทางผู้เชี่ยวชาญอังกฤษนะครับด้านผู้ควบคุมคุ้มกันนะฮะศาสตราจารย์เดโบราดันวอเตอร์สนะครับและก็ประธานทีมวัคซีนโควิด สิบเก้า ของอังกฤษนะบริสจอนสันได้กล่าวแสดงความเห็นถึงการศึกษาครั้งใหม่ของวัคซีนเอสตราเซเนกาว่าถือว่าเป็นข่าวที่ทำให้เกิดความมั่นใจมากขึ้น นะครับว่าโดสเดียวจะมีประสิทธิภาพถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ และประสิทธิภาพยังคงเพิ่มขึ้นในโดสที่สองดังนั้นมีความจำเป็นจะต้องมีภูมิคุ้มกันได้อย่างครบถ้วนและการคาดการณ์ชี้ให้เห็นว่า เป็นพาหะนะครับไวรัสลดลงเชื่อถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็เป็นฝรั่งพูดแบบนี้นะครับในขณะที่นักวิจัย นะครับอังกฤษชี้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่จะหายจะมีภูมิคุ้มกันระดับสูงต่อไปอีกอย่างน้อยหกเดือน นะครับทีมวิจัยของอังกฤษบอกว่าผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ส่วนใหญ่รักษาหายดีแล้ว ร่างกายจะสามารถสร้างภูมิคุ้มกัน ในการต่อสู้ต่อไปอีกอย่างน้อยหกเดือนซึ่งคาดว่าจะช่วยป้องกันการแพร่ระบาดซ้ำ นะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีนะป่วยแล้วก็เป็นอีก ในขณะที่เจฟเบซอสนะครับเตรียมสละตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Amazon หลังผลงานนะครับรายได้ทะลุนะครับหนึ่งแสนล้าน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ เจฟเบซอสผู้ก่อตั้ง Amazon บริษัท eBay Commerce นะครับยักษ์ใหญ่ของโลก นะครับเตรียมสละตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริษัท ซี อี โอ นะครับให้แก่แอนดี้เจสซี่นะครับหัวหน้าฝ่ายคลาวด์ของ Amazon Web Service ภายในฤดูร้อนนี้โดยผันตัวขึ้นเป็นประธานบอร์ดบริหารนะครับแทนนับเป็นหนึ่งของความเคลื่อนไหวสะท้อนถึงการปรับตัวของ Amazon จากเว็บ retailer ในกลุ่มธุรกิจยักษ์ใหญ่ด้านอินเทอร์เน็ตอย่างเต็มตัวฮะซึ่งตอนนี้สื่อด้านอินเทอร์เน็ตโดยเฉพาะ อีคอมเมิร์ซเนี่ยนะฮะก็มีการประกอบการค่อนข้างจะดีมากอ่ะถือว่าร่ำรวยในช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า คนไม่ไปไหนใช้อีคอมเมิร์ซซื้อของกันในส่วนใหญ่ทำธุรกิจค้าขายธนาคารก็ใช้อีคอมเมิร์ซเป็นหลักเลย นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ฟันธงแล้วนะกองทัพพม่าก่อรัฐประหาร <coughs> นะครับแกนนำสภากองเกรส ร้องคว่ำบาตรจัดหนักอย่างเต็มที่ กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาจะดำเนินการทบทวนนะครับช่วยเหลือ ต่างชาติที่ เข้า มอบให้แก่พม่าหลังจากสรุปแล้วว่าการยึดอำนาจของกองทัพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งนี้ เมื่อช่วงต้นสัปดาห์นะครับ เข้าองค์ประกอบนะครับของการรัฐประหารขณะที่แกนนำระดับสูงสุดของสภากองเกรสเรียกร้องให้ใช้มาตรการการคว่ำบาตรบรรดาผู้นำของพม่าหนักหน่วงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ฮะซึ่งไม่มีอะไรแล้วพม่าโดนมาเยอะแล้วไม่มีทางจะอะไรหนักหนักกว่านี้แล้ว นะครับในขณะที่ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับเตรียมส่งเงินนับหมื่นล้านช่วยโรงพยาบาลพม่าสู้โควิดก่อนเกิดการรัฐประหารนะครับ หมดสิทธิ์ที่จะมีการเรียกคืน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับได้เพิ่มส่งเงินจำนวนสามร้อยห้าสิบล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับในรูปแบบของเงินสดให้แก่พม่าส่วนหนึ่งในแพ็กเกจช่วยเหลือฉุกเฉินแบบไม่มีเงื่อนไขสำหรับช่วยประเทศแห่งนี้ต่อสู้กับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะตอนนี้จะเอาคืนก็เอาคืนลำบากแล้ว ในขณะที่แพทย์เจ็ดสิบโรงพยาบาล ของพม่า <coughs> นัดหยุดงาน ต่อต้านการรัฐประหารขณะที่ ยู เอ็น เล็งทำการตอบโต้ นะครับแพทย์และเจ้าที่สาธารณสุขเจ็ดสิบ โรงพยาบาลในสามสิบเมืองทั่วพม่านัดหยุดงานประท้วงเพื่อแสดงพลังต่อต้านการรัฐประหารขณะที่องค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น อยู่ระหว่างการพิจารณามาตรการตอบโต้ยึดอำนาจของกองทัพนะครับที่ทำให้ระบอบประชาธิปไตยในพม่า ก้าวถอยหลังซึ่งกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าขบวนการอารยะขัดขืนแห่งพม่าได้ออกถ้อยแถลงประณามกองทัพว่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวและไม่คำนึงถึงความทุกข์ยากของประชาชนที่รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โดยขณะนี้พม่ามีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า แล้ว สามพันหนึ่งร้อย คนสูงเป็นระดับต้นๆของเอเชียแพทย์ชาวพม่าสี่คนไม่ประสงค์ออกนามยืนยันกับรอยเตอร์พวกเขาตัดสินใจหยุดงาน ประท้วงจริงๆนี่ก็เป็นปรากฏการณ์สำหรับสำหรับปรากฏการณ์ สำหรับงานวิเคราะห์นะครับก็ยังคงเป็นสองประเด็นนะ โควิด สิบเก้า ยังคงหนัก นะครับทะลุหนึ่งร้อยกว่าล้านแล้วนะครับสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตายก็มากกว่า สองจุดสอง ล้านคนเข้าไปแล้ว นะครับซึ่งถือว่าเยอะมากมากกว่าสงครามโลกครั้งที่สองด้วยซ้ำไป นะครับสถานการณ์องค์รวม นะครับสำหรับโควิด สิบเก้า ต้องเรียนท่านผู้ชมแล้วก็เรียนหุ้นส่วน นะครับยังคงหนักฮะในเฟสที่สี่เกิดขึ้นทั่วโลกแต่ในสหรัฐอเมริกาในอินเดียนี่ก็เป็นเกิดเป็นสิบเฟสนะยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ไม่รู้จะเฟสไหนละ หลายละลอกเหลือเกิน นะครับเรื่องของเหตุการณ์ในพม่านะครับเหตุการณ์ในรัสเซียซึ่ง มาวาเนียนะครับก็ปรากฏว่าถูกแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแล้วก็ ปรากฏว่าประเด็นเรื่องของรัสเซียเนี่ยนะครับ ก็ศาลก็มีคำสั่งเด็ดขาด ให้จำคุกนาวานีนะครับคู่ปรับปูตินก็เป็นเวลาสามปีครึ่ง ตะวันออกก็เรียกร้องมีการปล่อยตัวศาลในรัสเซียก็มีคำสั่งจำคุกนะฮะซึ่งเขาชื่อว่านาวานีผู้นำฝ่ายค้าน นะครับซึ่งผู้นำฝ่ายค้านกล่าวโทษในสิ่งที่เขาเรียกว่าความเกลียดชังและความหวาดกลัวที่มีต่อประธานาธิบดีปูตินฮะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ถูกจับกุมเกิดการชุมนุมประท้วงจับกุมไป สองพัน กว่าคน ชุมนุมนับหมื่นคน ภาพรวมของโลกตอนนี้ก็ปรากฏว่าเข้าสู่ความวุ่นวายมีการนำเรื่องโควิด สิบเก้า มาเป็นประเด็นแล้วก็เป็นประเด็นในการลุกฮือต่อต้าน ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นมาก่อนนะหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ก็เกิดการชุมนุมประท้วงและต่อต้านในลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นทั่วโลกฮะหนึ่งในสามของโลกเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นคอมมิวนิสต์ นะครับในภาพรวมสถานการณ์ในพม่าเป็นอย่างไงถึงแม้ว่าจะมี social sanction หรือการต่อต้านทางสังคม นะครับด้วยการโพสต์ข้อความแสดงสัญลักษณ์สามนิ้วในประเทศพม่าที่กำลังขยายตัวมากขึ้นหมอ นะครับก็ทำการบอยคอตอย่างน้อยสี่คนด้วยการพักงาน นะครับองซานซูจีก็ปรากฏว่าถูกแจ้งข้อกล่าวหานะครับเรื่องนำเข้าวิทยุสื่อสารเข้าประเทศอย่างไม่ถูกต้องจำคุกไปเวลาสิบสี่ปี ประธานาธิบดีก็โดนเรื่องของการออกกฎหมายธรรมชาตินะครับผิดก็โดนจำคุกเหมือนกัน สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นในพม่า ในเชิงงานสังเคราะห์ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่ารัฐบาลทหารพม่ายังคงอยู่ได้ถึงแม้ว่า สหรัฐอเมริกานะครับคนในประเทศจะชุมนุมประท้วงอย่างไรก็ตามจะมีการคว่ำบาตรอย่างไรก็ตามเพราะที่ผ่านมามีการคว่ำบาตรในประเทศพม่านั้นหลายต่อหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นการคว่ำบาตรองซานซูจีไม่ว่าจะเป็นคว่ำบาตรทหารนะครับบริษัทต่างๆของทหารคือสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหภาพยุโรปคว่ำแล้วคว่ำอีกคว่ำแล้วคว่ำจนไม่มีอะไรจะคว่ำแล้ว นะครับไม่ต่างจากเกาหลีเหนือนะครับนั่นหมายความว่าอย่างไรความสัมพันธ์ระหว่างสหภาพยุโรปนะครับกับพม่านั้นกลไปด้วยความยากลำบากฮะ ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเกิดขึ้นเพราะอะไรเกิดขึ้นเพราะการแทรกแซงกิจการภายใน นะครับของสหภาพยุโรปที่เข้าแทรกแซงกิจการภายในโดยอ้างเรื่องของ democracy อ้างเรื่องของประชาธิปไตยสหรัฐอเมริกาได้ให้งบประมาณกับองค์กรเอกชนโดยเฉพาะ Anti-List Human Rights Watch นะครับเพื่อที่จะต่อต้านประเทศที่อยู่ตรงข้ามกับฝั่งสหรัฐอเมริกาหนึ่งในนั้นก็รวมถึงสหรัฐอเมริกาจะมีการเคลื่อนไหวของกลุ่มองค์กรเหล่านี้เพื่อเรียกร้องโน่นนี่นั่นนะครับเพื่อเป็นมูลเหตุในการเข้าไปทำการกดดันนะสุดท้ายก็เรียกร้องเรื่องผลประโยชน์ด้านพลังงานน้ำมันแก๊ส แร่ธาตุเหมืองทองนะครับซึ่งความขัดแย้งครั้งสุดท้ายที่บริเวณรัฐยะไข่นี่ก็เกิดจากฝั่งสหภาพยุโรปต้องการที่จะ ขุดน้ำมันในรัฐยะไข่แต่ปรากฏว่าองซานซูจีไม่ยอมจึงเป็นที่มาของการชุมนุมประท้วงลุกคือขึ้นมานะครับจนเป็นการล่าล้างเผ่าพันธุ์เกิดขึ้นในประเทศพม่า นะครับนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับสถานการณ์การต่างประเทศตอนนี้ยังคงจะเกิดความวุ่นวายอย่างที่ผมเรียนไว้พม่าเกิดความวุ่นวายไว้วุ่นวาย นะครับในเชิงงานสังเคราะห์ยังคงวุ่นวายถึงแม้จะวุ่นวายทหารพม่าจะอยู่ได้ไหมอยู่ได้อยู่ได้เท่าไหร่นานฮะถึงแม้จะมีการข้ามคว่ำบาตรยังไงก็แล้วแล้วแต่นะหลักก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมเขายังคงอยู่ได้แต่จะมีการเคลื่อนไหวทั้งนอกในประเทศในการต่อต้านรัฐบาลทหารแน่นอน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เยี่ยมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นี่นายหลงไปแล้วขึ้นดอยเป็นเป็นตี้เป็นตี้อยู่ โอ้นายนายหลงนี่ภัยมาได้กลางเลยละมาโอ้เก่งเนอะ ไปถึงผักกองนั้น พาด นี่เปียบหมดแล้วนี่ โอ้เหือเปียบหมดแล้วนี่โอ้ตั้งแต่นายหลงมานะเนาะโรงเรียนนายหลงก็สั่งมาทางฮือมาปูฮือเนาะครูกูนายหล่นเอามาฮือ ลูกๆหลังก็ได้เฮหนังสือตัวเนาะมันก็ควันลุกมันก็เดียวเดี๋ยวนี้เป็นทหารก็มีเนาะเป็นหมอก็มี
ไม่ได้เรียนหนังสือ
ไม่มี
มันพูดภาษาไทยก็ไม่ได้
อ๋อ
ท่านก็เลยมา เปิดโรงเรียนนี้ให้
นี่สร้างเมื่อปีไหนครับ
ปีปีสองพันห้าร้อยหก
โหนี่ผลิตนักเรียนไปหลายรุ่นแล้วนะครับ
โอ้หลายรุ่นละ
หลายรุ่น
ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี่กี่รุ่น
ที่พ่อหลวงบอกว่าคนที่จบจากที่นี่ก็
จบจากที่นี่ก็กลับมาเป็นครูสอนที่นี่
ปริญญาตรีก็มีปริญญาโทก็มีแล้วมีหมดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็ต่อปริญญาเอก
ครับ
เกี่ยวเถิดนะพ่อเกี่ยวชาชาเกี่ยวเถิดนะพ่อเกี่ยวหน้ากากเกี่ยวหูให้ไวเชียวออกจากบ้านต้องเกี่ยวอย่านอนใจหน้ากากเกี่ยวหูให้ไวเชียวออกจากบ้านต้องเกี่ยวทันใด ล้างมือกันเถิดพี่นะชะล้างมือให้บ่อยนะจ๊ะอย่าเอามือสัมผัสหน้าตาเชื่อจะเข้ากายาสำคัญเลยอย่าเอามือสัมผัสหน้าตาเชื่อจะเข้ากายาสำคัญเลย อยู่กับบ้านเถิดนะชาชาอยู่กับบ้านเถิดนะนึกถึงส่วนรวมอย่าพึ่งระอาอยู่บ้านเถิดนะพี่เอ๋ยนึกถึงส่วนรวมอย่าพึ่งระอาอยู่บ้านเถิดนะพี่เอ๋ยทุกภาคส่วนรวมใจชาชาทุกภาคส่วนรวมใจรวมด้วยช่วยกันเราจะปลอดภัยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอ๋ยอยู่บ้านหยุดเชื้อกันเถิดชาวไทยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอ๋ย อยู่กับบ้านเถิดนะชาชาอยู่กับบ้านเถิดนะนึกถึงส่วนรวมอย่าพึ่งระอาอยู่บ้านเถิดนะพี่เอ๋ยนึกถึงส่วนรวมอย่าพึ่งระอาอยู่บ้านเถิดนะพี่เอ๋ยทุกภาคส่วนรวมใจชาชาทุกภาคส่วนรวมใจรวมด้วยช่วยกันเราจะปลอดภัยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอ๋ยอยู่บ้านหยุดเชื้อกันเถิดชาวไทยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอ๋ย